สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาสั้นๆนะครับ เอาสายชาร์จที่ตัวเองซื้อมาใช้มารีวิวให้ชมนะครับ เป็นสายที่ยี่ห้อเดิมที่เพิ่งสั่งเข้ามา ก็พอดีเห็นนวัตกรรมเขาค่อนข้างน่าสนใจนะครับ คิดว่าน่าจะช่วยลดอุบัติเหตุให้กับแท็บเล็ตหรือว่ามือถือสำหรับเด็กได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเราใช้มือถือในรถเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับ ก็คิดว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับสำหรับสายตัวนี้เป็นสายยี่ห้อ Essager นะครับ แล้วก็จะเป็นหัวชาร์จแบบที่ถอดได้เป็นแม่เหล็กนะครับ ตอนแรกก็สงสัยว่าเอ๊ะมันจะทนหรือเปล่า แล้วแม่เหล็กจะแน่นไหม ก็เลยสั่งมา แล้วก็ถ้าเกิดดีก็จะทำคลิปรีวิวสินค้าให้ชมด้วยนะครับ ผมจะวัดให้ชมทีละเส้นเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ง่ายสุดเลยก็คือในการใช้งานของเขาเนี่ยนะครับ ก็อย่างนี้เลยครับ เนี่ยมันจะค่อนข้าง work เลยครับ สามารถที่จะใช้ได้สองแนวนะครับ ก็คือแนวด้านข้างแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยแม่เหล็กค่อนข้างแน่นเลยนะ แล้วก็ดูลักษณะของเขานะครับ หัวเขาจะขบกันพอดีแบบนี้นะครับ ค่อนข้างแม่เหล็กแรงๆ แล้วก็ดูดกันแบบนี้เลย ถ้าในรถเนี่ยน่าจะดีมากนะครับ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี ซี นะครับ เช่นเดียวกัน สามารถชาร์จแบบนี้ได้ อ่า ผมเปิดไฟก่อนนะ นี่นะครับ โอเค เราสามารถเอามาเสียบกับอุปกรณ์เราได้เลย ตัวนี้เป็น Micro ยู เอส บี นะครับ ก็เสียบลงไปแบบนี้นะครับ เสียบแน่นๆเลยตรงๆนะครับ โอเค เนี่ยแน่นแล้วนะครับ ในการทดสอบเพื่อความรวดเร็ว เดี๋ยวผมจะทดสอบสายตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น สอง เมตรให้ชมเลย ก็จะดูว่า สอง เมตรทำงานได้ดีไหม ถ้าเกิด สอง เมตรใช้งานได้ดี แสดงว่า หนึ่ง เมตรก็น่าจะใช้งานได้ดีเช่นกันนะครับ เนื่องจากสั้นกว่า ผมจะทดสอบอันดับแรกคือชาร์จกับตัว iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ห้า โวลต์ ศูนย์ แอมป์ ผมจะทดสอบเลยนะครับ ก็ตอนนี้ดูการชาร์จ ห้า โวลต์ หนึ่งจุดเจ็ดแปด นะครับ ห้า โวลต์ หนึ่งจุดแปด แอมป์ ถือว่าค่อนข้างจ่ายไฟได้ดีครับ ตัวนี้สายยาว สอง เมตรเลยนะ น่าจะเอามานั่งนอนเล่นเกมให้เด็กเล่นไม่มีปัญหานะครับ กรณีที่เด็กพาดสายนะครับ สายชาร์จปกติแล้ว อาจจะหัวหักอันตรายกับแท็บเล็ตหรือ iPhone ก็ได้ปกติอันนี้ครับ สิ่งที่เป็นนะครับ ก็จะหลุดอย่างนี้เลย เขาก็จะออกหลุดไปนะครับ หรือเราสามารถที่จะวางด้านข้างแบบนี้ก็ได้นะครับ ดูในการชาร์จก็ขึ้นเท่ากันนะครับ ความเร็ว หนึ่งจุดห้าเจ็ด หนึ่งจุดหก ถ้าไปเหยียบสายอย่างมากก็หลุดนะครับ มาดูกับแท็บเล็ตครับ หนึ่งจุดสามสาม หนึ่งจุดสามห้า มาดูกับ iPad บ้าง แต่ iPad จริงๆ แบตจะเต็มแล้วนะครับ อาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ครับ แต่ผมมองว่าค่อนข้างสะดวกและปลอดภัยด้วยนะครับ หนึ่งจุดสามเจ็ด iPhone หก เอส Plus ครับ โอ้ เร็วมาก แม่เหล็กแรงครับตัวนี้ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับ ได้ทั้งสองแนว สามารถที่จะใช้เล่นเกมก็ได้ ท่านี้เลยนะครับ ท่านี้แล้วก็เล่นอย่างนี้เลย วางได้สองแนวครับ วางแนวนี้ก็ได้มีไฟ วางแนวนี้ก็ได้นะครับ มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ วิ่งขึ้นไปเลย หนึ่งจุดหก แอมป์นะครับ โอ้โห ค่อนข้างแรงเลยนะ ตัวนี้เป็นสายถักลักษณะนี้ ไม่ได้เส้นใหญ่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาทำได้เส้นเล็ก แต่ว่าจ่ายไฟได้แรงนี่นะครับ ก็เป็นทางเลือกนะ เอาไอเดียมาฝากสำหรับคนที่ต้องการที่จะป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับมือถือกับแท็บเล็ตที่ให้เด็กเล่นและชาร์จไปด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นเล่นในรถบางที ถ้าเกิดว่าทำตกพร้อมชาร์จเนี่ย ระหว่างชาร์จอยู่แล้วตัวขั้วชาร์จไปกระแทกพื้นเนี่ยหักได้เสียได้นะครับ ก็แนะนำตัวนี้สำหรับท่านใดที่เคยมองมองหรือสนใจตัวนี้อยู่ แต่ก่อนก็ราคาแพงนะครับ แต่ยี่ห้อนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขานะ ผมซื้อมาใช้เองต้องบอกตามตรง ซึ่งก็ทำให้ผมประทับใจพอสมควรเลย ก็ลองเลือกซื้อดูเป็นสินค้าราคาถูก เริ่มต้น แปดสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็สาย สอง เมตรเนี่ยที่ผมซื้อมาก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า บาท ถูกดีนะครับ เป็นสินค้าถูกที่ไว้ใจได้ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าระยะยาวจะเป็นยังไงนะ ซื้อมาใช้ก็ลุ้นกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ